การโควิด สิบเก้า นะครับส่งผลให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้รถโดยสารสายเหนือระยะสั้นเดินทางจากเชียงใหม่กับภูมิลำเนาในภาคเหนือลดลงเกือบเท่าตัวครับแต่ว่ารถโดยสารยังเต็มทุกเที่ยวไปจนถึงสิ้นปีนะครับซึ่งแต่ละวันจะวิ่งเพียงละสิบ สามสิบสอง เที่ยวเท่านั้นและยังไม่มีเที่ยวรถเสริมครับ ที่สถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่แห่งที่สามมีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนามาใช้บริการรถโดยสารสายเหนือระยะสั้นอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องต่อคิวในการลงทะเบียนประวัติและไทยชนะวัดไข้และต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ทำให้รถโดยสารสายเหนือระยะสั้นออกจากสถานีขนส่งเต็มทุกเที่ยว
ทางด้านของนายชานรงค์วงแก้วพนักงานบริการสถานีบริษัทกรีนบัสนะคะก็เปิดเผยว่าการเดินทางของประชาชนในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้การจองตั๋วเดินทางล่วงหน้าน้อยกว่าปีที่ผ่านมาค่ะปกติปีที่ผ่านมานะคะจะวิ่งวันละเกือบหกสิบเที่ยวต่อวันเส้นทางสายเหนือตอนบนขณะนี้มีการจองตั๋วเดินทางล่วงหน้าเต็มทุกเที่ยวถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสิ้นปีนี้วันละประมาณสามสิบสองเที่ยวค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีการเสริมเที่ยวรถนะคะหรือว่าประชาชนมีการเดินทางลดลงร้อยละหกสิบเลยค่ะผู้โดยสารส่วนใหญ่ที่เดินทางกลับก็จะเป็นนักศึกษาที่มาเรียนอยู่เชียงใหม่เดินทางกลับบ้านในจังหวัดเชียงรายบ้างจังหวัดพะเยาบ้างนะคะแล้วก็จังหวัดอื่นๆในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ